สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB อีกแล้วนะครับแหมจะพยายามพูดไม่ให้เสียงดังกันทุกคน วันนี้ก็จะไม่พร่ำเยอะนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราจะมา Update 6 กันนะครับ ก็เพิ่ง Update ไปเมื่อประมาณ4ทุ่มเกือบ5ทุ่มที่ผ่านมานะครับ Update เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดชัดๆ ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีบอสที่มันดีขึ้นใช่ไหมup size บอสนู่นนี่นั่นนะครับ ใช่ไหมเนี่ยบอส model size เนี่ยนะครับก็คูณ3ไปใช่ไหม แล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ที่มันจะมีหลักๆเลยนะครับ ก็จะมี mythic เป็น Double Evo นะครับ Double Evo ใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ตัวทุกคน ก็คือจะมีกราฟนะครับ กราฟที่ได้ไปต่อนะ กราฟนะครับ แล้วก็ชินอนนะครับ แล้วก็นัตสึ อิจิโกะนะครับแล้วก็ฟีเลนนะครับ แล้วก็ สุคุนะ 6 ตัวเนี้ยจะได้ไปต่อนะครับ จะได้ไปต่อเลย คือจะมี Double Evo ซึ่งผมไปตอนแรกผมก็เลื่อนเฟซดูแหละ แล้วก็เห็นคนลงคือ damage กราฟคือ 300,000 กว่าเกือบ 400,000 คือแบบน้องๆมังกรอะพออารมณ์เหมือนอะไรวะ อารมณ์เหมือนโพไซดอนอะไรอย่างนั้นนะแต่โหดกว่าโพไซดอนอีกเว้ย แต่ผมคิดว่าใกล้เคียงใกล้เคียงกันมาก คือเป็น mythic ที่แบบแทบจะโหดเทียบเท่า secret แล้วว่าเพอเพอเพอๆนะผมว่าเกินด้วย เอาจริงไหมผมว่าเกิน มีสิทธิ์เกินนะครับ คือตี10วิจริง แต่ว่า มี skill กดด้วยนะ แล้วก็แบบ damage ไป 300,000 กว่าเกือบ 400,000นะก็ถือว่าแบบเวอร์สุดๆนะครับ ก็ถามว่าดีไหมผมว่าก็คิดว่าดีทุกตัวนะ แต่ผมว่าตัวที่เชียร์จริงๆนะ ผมว่าน่าจะ สำหรับผมนะครับ ส่วนตัวผมว่าก็คงจะเป็นนัตสึกับชินอนเนาะ เพราะว่า มันเป็นตัวที่สามารถตีแอร์ทั้งคู่นะครับ ตัวเนี้ยก็จะรู้สึกว่าน่าจะราคาขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ถึงกราฟมันจะราคาทรงๆตัวอยู่ประมาณล้านกว่าๆอยู่แล้วนะล้านกว่าๆ gem นะครับอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าตัวใช้งานเนี่ยมีแค่ 2 ตัวนะครับจนอิจิโกะเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ ในตัวถึงจะเป็น Almighty ก็ตามนะครับ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลย นะครับ แต่อย่างฟรีเลนหรือว่าซูกุนะก็ยังพอใช้ได้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็น Double Evo เนี่ยมันจะโหดมากกว่าเดิมเยอะไหมหรือว่ายังไงครับ แต่ว่าอิจิโกะมันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่แบบคือระยะมัน ไกลมากครับ ระยะมันไกลมาก มันแบบเป็นตัวที่ระยะไกลมาก แต่ว่า damage มันก็น้อยตามนะครับ แล้วก็ cooldown ก็กลางๆ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ ก็ ลองพิจารณากันเอาครับ ก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งให้คนที่เป็นแบบมีทำ Double Evo มาแล้วเนาะเอาออกมาขายอะไรเงี้ยนะครับ เราถึงจะได้รู้ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ ส่วน ด่านใหม่นะครับ จะมีเข้ามา 2 ด่านนะครับ ก็จะเป็น story ใหม่นะครับ2 story เนาะ16 chapter นะครับ ก็เนี่ยด่านละ6เหมือนเดิมนะครับ ของที่จะมา Evo นะครับ ก็ได้จากด่านพวกนี้แหละครับ เนี่ยพวกเนี่ยไอหินลาวาเนี่ยไอเนี่ยอะไรนะไฟคริสตัลเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมยังไม่ได้เล่นเลยสักด่านนะ เพราะมันเพิ่ง Update มาก็ยังไม่ได้จัดเลยสักด่านนะครับ ก็ <laughs> ขออภัยด้วย โอเค ตาม Update ต่อนะครับ ตาม Update ต่อเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีเห็นไหมของ Evo เนี่ยมันได้มาจากการที่เราไปลง Story ใช่ไหม Story Mode Item นะครับ จะมีมันจะได้ ประตูใหม่มาด้วยนะครับ เป็นประตูEpic ป่ะ Epic กับ Legendary นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ มันจะเป็นให้เราไปหา น่าคิดว่าน่าจะหาของ Evo ที่นั่นแหละครับ ในประตูใหม่นะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าตาม Update มันมีอย่างนี้นะครับ แล้ว ที่อันใหม่อีกนะครับ ก็จะมี เป็น เขาเรียกว่าเป็น buff นะครับ buff quest ของ VIP นะครับ ก็ให้ของ VIP เยอะขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีตัว ของ rate นะครับ ที่ปรับเขาเรียกว่าปรับราคาลงนะครับอ้าวโอเคเข้าได้แล้วตอนแรกเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยปะเฮ้ยปรับราคาลงเยอะนะ จากที่ว่าโซ่ใช้เท่าไหร่ โซ่ใช้อ่ะแรกเลย <laughs> โซ่อ่ะใช้แค่20ใช่ป่ะ20 25ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ลดเหลือ15แล้วแล้วก็แล้วถ้าสมมติในช่วงเวลานั้นมันมีลดก็ลดลงไปอีกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ในสายตาผมนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ยังมีเห็นปะจากเท่าไหร่2,000ก็เหลือ เอ้ยจาก2,500หรือ3,000ไม่แน่ใจครับ ก็เหลือแค่เนี้ยแต่เนี่ยผมจำได้น่าจะ1,500ป่ะเหลือ1,000เดียว <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ทำให้คนอยากได้มากขึ้น เพราะว่าหมีมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ในปัจจุบันนะครับ มันก็ใช้ได้ แต่แค่เรามีตัวที่เก่งแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พึ่งหมีอะไรมากมาย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะผมว่าอันเนี้ยเตือนเลยดีกว่านะครับ เตือนเลย เพราะว่า ตัว reroll นะครับ ตัว reroll เนี่ยถูกปรับ maximum นะครับ จากปกติตั้งได้แค่ 400 ถูกไหม ตอนนี้ปรับเป็น 1,500 นะครับ การที่จะซื้อ reroll ตอนนี้ผมบอกเลยว่าชั่งใจดีๆนะครับ คำนวณราคาดีๆ ก่อนจะซื้อนะครับ เพราะว่าเนี่ยสมมุติว่าผมมีพัน reroll ใช่ไหม พัน reroll เนี่ยผมซื้อมา 30 สมมติผมซื้อมาพัน reroll 30 บาท ผมไปหลอกเลยเนี่ยตั้งเลย 1,000 อันนะครับ ผมตั้งได้1.5 ล้านเว้ยทุกคน1.5 ล้านตอนนี้ M ละ 15 บาทถูกปะ ผมตั้ง1.5 ล้าน เนี่ยถ้ามีคนซื้ออะ คนซื้อจุกผมบอกเลย คนซื้อจุก แต่ผมไม่ได้ขายนะครับ แต่คนซื้อจุกผมบอกเลย เพราะว่ามันจุกแน่นอน เพราะว่าราคา M มันขึ้นนะครับ ราคา M มันขึ้น แล้วถ้าเราไปซื้อเอ้ย อันนี้ของดีซื้อก่อน ซื้อก่อนให้ทำคลิป โอเค คือ reroll เนี่ยมันคือปกติมันจะอยู่ที่ 30 ครับ 30 ถึง 40 50 ประมาณนี้ 30 ถึง 50 บาทต่อ 1,000 ถูกไหมต่อ 1 กองนะครับ M ก็คล้ายๆกัน M ตอนนี้ก็พอๆกันเลยครับ 30 ถึง 50 บาทเหมือนกัน ก็แล้วแต่ร้านจะขายยังไงนะครับ ก็อยู่ราวๆนี้ ตอนนี้คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าถัดไปเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะขึ้นแล้วครับ M น่าจะขึ้น reroll อาจจะขึ้นนะครับ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นสูง แล้วก็พวกตัวพวกเนี้ยก็อาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกนะ เพราะคนก็คิดว่าคงหามาปั้นเยอะครับ แล้วก็หามาทำแบบDouble Evo อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวมันค่อนข้างโอเคนะ ตัวค่อนข้างดีเลย ผมยังแอบเชียร์แบบ <laughs> แอตตาเลยอะ เพราะว่ามันก็ mythic เหมือนกันใช่ไหมถ้า mythic แล้วแบบแอตตามันแบบ OP อยู่แล้วอะก็ให้มัน OP อีกเลยแล้วก็จะมีอันใหม่หนึ่งนะครับที่ เขาทำมาใหม่เนาะเป็น ability นะครับ ability ก็คือแบบเขาก็บอกว่าเอ้ยความสามารถอันเนี้ย passive คืออะไร ability คืออะไรอย่างเงี้ยความสามารถของมันนะครับคือเขากักมานานเว้ยจน AV มันทำออกมาเว้ยแบบมันบอกทุกอย่างไง AV มันไม่กักอ่ะมันแบบมันบอกทุกอย่างเลยเอ้าไอเนี้ยทำอะไรได้ Evo แล้วทำอะไรได้นะครับแต่ไอเนี้ยมันไม่บอกอะไรเลยเว้ย ไอ AD เนี่ยแม่งก็ไม่บอกจนวันเนี้ยจน AV ทำนะครับ AV บอก เขาก็เลยคิดผมคิดว่าเขาก็คงบอกตามนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ถนัดนะขอภาษาไทยแล้วกันโอเคครับ <laughs> ไม่มีภาษาไทยด้วย โอเคครับก็มันก็บอกตามของมันอย่างเงี้ยครับก็บอกไปเรื่อยนะครับว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างอ่ะอันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วนะว่า passive มันคือติด curse ใช่ไหม อย่างมันก็บอกนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะติด curse ใช่ไหม ทุกๆ15% นะครับ7วินะครับ curse จะอยู่7วิถ้า7วิไม่ตีมันก็หายอะไรประมาณนี้คืออันเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยเห็นไงแต่เราแค่เหมือนแบบไปฟังเขามาหรือว่าไม่ต้องไปดูวิกิใช่ป่ะปกติต้องทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องเดาเหมือนเนี้ยอ่ะนี่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เหมือนตัวเนี้ยไออะไรนะเช้งหรือว่าสักอย่างอ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับก็ไม่มีอะไรจริงๆหมดเลยครับไม่มีอะไรสักอย่างเลยอย่างมินะมันยังมีใช่ไหมอ่ะ passive คืออะไรใช่ไหม นู่นนี่นั่นของมันนะครับผมก็ไม่มั่นใจอ่านว่าอะไรโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอย่างเงี้ยอ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับอุ้ยไม่เปลี่ยนตัวซะด้วยเอา bug ปะเนี่ยคิดว่าน่าจะ bug โอเค โอเค <laughs> ตัวหน้าเป็นมีนานะแต่ตัวคือไอตัวบัตร Phantom นะเห็นไหมอันนี้ก็จะบอกว่ามันก็จะมี buff นะครับ เนี่ยมันก็จะมี buff damage 10% อะไรของมันเนี่ยนะครับแล้วก็เอ้าอะไรนี่ เอ้าโอเคน่าจะ bug นะครับคิดว่าน่าจะ bug ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ละกันตัวนี้ละกันนะครับ ability นะครับมันก็บอกนะว่าเฮ้ยเพิ่ม 20% นะ20 วินะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่า cooldown กี่วิก็ต้องไปดูเอาแต่ถามว่าทำอย่างเงี้ยมันดีขึ้นไหมผมว่าดีขึ้นเยอะนะมันจะได้คือคนอาจจะได้คำนวณถูกครับว่าเราจะเล่นตัวนี้ดีไหมหรือไม่เล่นดีหรือยังไงครับผมคิดว่าการทำแบบเนี้ยดีมากๆเลยแหละนะครับ กับการที่แบบเราจะได้คำนวณได้ถูกไม่ต้องไปนั่งเดาไม่ต้องไปเปิดวิกิหาไม่ต้องให้คนมานั่งคำอ่ะ ผมว่าAD มาถูกทางแล้วนะครับก็คิดว่า AD ก็คงอาจจะ ไปได้ต่อ <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับก็ทำดีขึ้นนะครับก็ต้องชื่นชมให้เครดิตเขานะครับแต่ว่าบั๊กพี่ไปแก้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะไปหาวิธีทำเพชรให้นะครับแล้วก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับก็พยายามหาคอนเทนต์ทำลงคลิปทุกวันให้ดูนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ